สวัสดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะจ้าเหมือนนี้ก็อยู่ไฮอยู่หน้าอีกคือกายพี่น้องหลังจากที่ฝนมือนี่มืดคืนมืดมืดแล้วก็ตก ฝนตกมือต้นเที่ยงพี่น้องแล้วก็ไล่หญ้าจนถึง สิค่ำเลยพี่น้องเลย <laughs> หากะเช้าแล้วพี่น้องตกแห้งต้องใช้น้ำมากแล้วสิเมื่อปะได้แต่มือนี่มาตามบัวกินจ้ะพี่น้องนี่เอาบัวมาจากน้องค่ะจ้ะ นี่ <laughs> น้องเคยกินมันพี่น้องเอาไปตำกิน บ่แม่นเป็นหมากเลยจ้ะแต่มันออกมามันสิมีแต่เป็นดอกแบบนี้เพราะว่าเขาเอาไว้เฉพาะตำกินอย่างเดียวจ้ะบ่ได้ไว้กินหมากเนาะจ้ะบัวหมากก็ต่างหากจ้ะบัวตำก็ต่างหาก มาหลอกเลยพี่น้องนี่เราต้องลอกอันนี้ออกเพราะว่า มันเหนียวจ้ะนี่ เปลือกมัน <laughs> อยู่น้องเอิญเปลือกบัดพี่น้องก็ให้เอิญจังไดก็ได้ สายสายบัว ฮักเป็นทอนอันนี้ ทอนยาวแล้วมันสีเหนียวพี่น้องมันสิตำยาก ไปซื้อขาตั้งกล่องมา เธอลำบากค่ะ
อีตุ้ยมันแหนมันเห็นบ่ อีตุ้ยแหนมกล่องมึงแน่
เฮ็ดยังวะมันว่าเนาะตุ้ย
มันเห็นอีจีบอยู่ในกล่องมันแหนมันเบิ่งฮะ ห่านยืดเบิ่งข้างก็ได้ <laughs> จักมันเห็ดพี่สัง โอ้เพิ่นเห็นเพิ่นเองมึงไงเพิ่นเห็นเพิ่นเองนั่น โดดใส่
มันตกใจเจ้าของ อืม
มึงว่าเป็นควายตุ้ยนะฮะหนาคือมึงแท้
<laughs>
บอกมึงว่าเป็นไผ่คือมึงฮะ
มันเห็นหน้าเจ้าของใน ในวิดีโอพี่น้องมันตกใจ มันโดดใส่ค่ะ
จะมาคบกูก่อนเราก็จะคบมันก่อนได้แล้วอะ
<laughs> ดอกมันอันนี้กับพี่น้องนี่นี่ เอาไว้ยุบตำแล้วเฮาก็สิยุบกับล่ำมันพี่น้องเก็บไว้จ้ะ ปอกเรียบร้อยพี่น้องพอดีได้ถ้วยหนึ่งจ้ะที่เฮาไปเอาหมูแดงกันก่อนพี่น้องไป อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาตำ สายเฮาสิตำบัวก่อนพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ตำมะพริกก่อนจ้ะนี่ เดี๋ยวเอาเลยไปนี่ เอียงนิดนึงพี่น้อง เดี๋ยวมันขาวตาเฮา อืม พอดีเตรียมโคกเลยได้ดิเบิ่งแล้วกัน มือบางความยมันเฮียจ้ะ โอ้ยเฮียไปพอ เอา จากสองสอนพี่น้อง เพื่อความนัวจ้ะ เดี๋ยวใส่ลงไปปลาแดกนัวๆเลยพี่น้อง อืม ลวกสักพักเนี่ยฮะสิไปใส่หมดแดงได้พี่น้องมาดิ ไปพี่น้องวันนี้หลังจากที่เราตำใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเราสิเอาไปใส่หมดแดงอยู่ต้นพี่น้อง หมดแดงอยู่ต้องพี่พี่น้องปะพระเจียวเห็นไว้ตั้งแต่หลายมือแล้วเนาะเราก็เลยสิเอาไปใส่ข้าโขกไปตามข้าต้นหมดแดงเลยพี่น้องปะ <laughs> มามามาพี่น้องนี่ โอ้ยหมดแดง โอ้นี่ ไม่เห็นเมื่อนานน้องไม่ย่อยอะไร กินเหี่ยวพี่น้องเห็นว่าตั้งแต่เมื่อว่าร้ายมือได้ตอนนะเห็นเป็นห้างอยู่ หมดไปไปไปมาอยู่มันห่างแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องแล้วมาแล้วบนค่ะบอลเดียวเห็นแบบเมื่อกี้เนี่ยมันบ่มีสามันห่างพี่น้องเลย มาเอาบอลกันนี่ ใส่พี่น้องไปใส่เบิด ว้ายมันกินค่ะพี่น้อง กัดนะพ่อเอ้ย
บ่วงโคตรนะแม่ลูกลง
เอ้ยบลายทำนะ นี่ ไปพร้อม ไปเบิด เพิ่นนะคะ นี่พี่น้อง นี่ เห็นไหม วันนี้แหละเนาะพี่น้องนะสิพ่ออยู่แล้ววะเนาะแต่ห้างบ่ใหญ่ปานไหนพี่น้องเลย จอมาเอาเลยได้พี่น้องบัดนี้ขวาเลยบัดนี้ โอ้ได้ไรพี่น้อง โอ้ยมันสิมาตบโคกพี่น้องมีแต่มือเขาเลยสิฮะ โคกเด้อว่าแม่นขู่สิมาตบแล้วก็ได้ มาดูสาก บวงเขาก็งอคักใช่บ่ <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวมาซีมก่อนจ้ะบัดนี้ ต้องซีมเลย นี่พี่น้อง ซีมเลย อืม แซ่บพี่น้อง ไป ไปรออยู่เที่ยงพี่น้องไป เรียบร้อยไปเลยพี่น้อง แนมเบนกันบ่ <laughs> พี่น้อง มาลองชิมกันคำแรก กินให้พี่น้องเบิ่งกันพี่น้องว่าเขากินกันจังได บางทีพี่น้องอาจจะเคยกินอยู่แล้วก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเจียว สำหรับคนบ่เคยกินเนาะพี่น้องสาวเจียวสิกินเบิ่ง ยุบเลยพี่น้องจ้ะ ถ้ามีมดแดงร้ายกว่านี้ยังสิแซ่บพี่น้องมาชอบแบบ ความสมแบบน้ำหนามันสมมดแดง นี่
ได้ของกินข้าวแล้วก็ชุกแต่บ่
หมดแห้ง ยุบพี่น้อง อืม
ได้ของกิน
แซ่บมากพี่น้องเอ้ย ใครมีก็เอาไปลองตามกินเบิ่งพี่น้อง โอแมนซ้ายบัวที่พวกเขาตำนะกันได้พี่น้องคนละอย่างกัน อันนั้นเขาอันนั้นเขาเรียกว่าไล่บัวบ่เรา ซ้ายบัวหรืออย่างไรแหละเขาเรียกอย่างไรพี่น้องแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบขาวๆนี่ที่พวกเขา เขาเอาไปตำกับแบบกุ้งสดบอหรือไปตำกับส้มตำแบบนี้ อันนั้นก็แห้งแซ่บได้พี่น้องเลย แต่แบบแต่อันเนี้ยมันบ่แม่น แบบนั้นนะจ๊ะอันนั้นมันจะเป็นแบบขาวๆไปอันนี้มันแบบ มันอยู่บนน้ำจ้ะ มันเลยคือน้ำแล้ว อืม ลำก็เอามาตำกินได้ส่วนใบส่วนดอกเนี่ยจ้ะ เอามาตำเอามายุบกินกับลำมันอีกแซ่บขนาดพี่น้องเลย กินได้ทั้งสองอย่างเลย คำสุดท้ายพี่น้อง คำนี้เพื่อพ่อแม่พี่น้องใหญ่ๆเลยพี่น้อง <laughs> เอาอีกสักคำ ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องจะเจอบริไปถ่ายแล้วมีแต่อยู่แต่กับไห้กับหน้าเนาะจ้ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าและอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสาวเจียวเด้อจ้ะ สวัสดีสบายดีจ้า <laughs> ชีชีโยกันถั่วแล้วพี่น้องเลย